นาย เนี่ยอะไรนะครับเนี่ยจากสำนักข่าวอิสลา เขาบอกว่า นายพฤษบุปผากรรมเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายการพาณิชย์ รองกรรมการผู้จัดการ ฝ่ายการพาณิชย์สินค้าและไปรษณีย์บริษัทการบินไทยกับพวกจัดซื้อพื้นที่ระวางบรรทุกสินค้าจากบริษัทเซาเทิร์น จำกัด ซึ่งปปช.ชี้มูลนะครับความผิดต่อ พนักงานในองค์กรของรัฐมาตรา 81 ประกอบมาตรา 86 นะครับนะครับตั้งแต่ปี 61 ล่าสุด เมื่อวันที่ 19 กค 67 ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ คำพิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกาม นะจากเดิมเนี่ยนะ จากเดิมนะครับนายพฤษบุปผาคำเนี่ยจำเลยที่ 1 มีความผิดตามมาตรา 8 ลงโทษจำคุก 20 ปี นายพูนศักดิ์ จำเลยที่ 2 ลงโทษ 13 ปี 4 เดือนให้ยกฟ้องสำหรับเรืออากาศเอกจรัสพงษ์จำเลยที่ 3 นะครับปรากฏว่าศาล นะครับจำเลยที่1นายพฤษเนี่ยนะมีความผิดตามพรบ ว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรของรัฐมาตรา 11 ลงโทษจำคุก 1 ปี ยกฟ้องจำเลยที่ 1 ในความผิดเกี่ยวกับเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ จัดการรักษาทรัพย์โดยทุจริต นะครับ นะครับ นะก็จำคุกนะ ในพึกนี่เป็นเพื่อนผมนะฮะเรียนหนังสือด้วยกันมานะครับในพึกเนี่ยบุปผาคำเนี่ยเรียนรามคำแหงกับผมด้วยกันมานะตอนหลังก็เป็นใหญ่เป็นโตในวันนี้มาโดนศาลชั้นต้นจำคุกเรื่องทุจริตการบินไทย 20 ปีศาลอุทธรณ์ก็เหลือเท่าไหร่ นะครับศาลอุทธรณ์เหลือ 1 ปีเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่นี่เพื่อนผมแล้วเนี่ยสมัยเรียนด้วยกันเนี่ย ในพืชเนี่ย นะสมัยตอนเรียนรามคำแหงนั่งติดกันเลยนะ เรียนนิติศาสตร์รามคำแหงด้วยกันเพื่อนซีกันเลย เนี่ยตอนหลังเนี่ยมาเป็นใหญ่เป็นโตเป็นถึงรองกรรมการผู้จัดการใหญ่การบินไทยเนี่ยแล้วไปโดนคดีทุจริตตั้งแต่ปี 61 นะครับนะ ก็นี่ล่าสุด เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 67 ศาลอุทธรณ์แก้ นะครับเรื่องในพึกนะฮะก็จำคุกครับ โดนจำคุกนะเพื่อนผมอีกคนก็เป็นเลขาธิการศาลก็โดน นะให้ออกจากราชการไปเหมือนกันนะอันนั้นเป็นเพื่อนรุ่นน้อง จบที่รามด้วยกันคนเรามันชีวิตไม่แน่นอน นะครับชีวิตไม่แน่นอนทนายตั้มก็ตอนนี้ก็ไปไง ก็ไปอยู่ในคุกมันเพื่อนฝูงไปอยู่ในคุกกันหมดเหลือผมคนเดียวเนี่ย <laughs> ผมไม่มีปัญหาเรื่องทุจริตหรอกอย่างมากก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทไม่มีเพราะผมไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยมีคนมีความโลภใช้ชีวิตธรรมดา นะครับนี่คนนี้นี่เพื่อนเลยนะเพื่อนซีเลยสมัยเรียนนั่งติดกันเลย นะครับเนี่ยในพืชเนี่ย นะครับอ๋อเรียบร้อยติดคุกไปเลยนะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยนะติดคุกติดตารางในพืชเนี่ยนะ เนี่ย นะครับเนี่ยนะครับ เว็บไซต์ของปปช.ได้เผยแพร่ความคืบหน้า นี่ครับจากเว็บไซต์ปปช.นะเนี่ย นะครับเรียบร้อยก็ติดคุกไปนะ แก้โทษจำคุก20 ปีเหลือ1 ปีอดีตรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทย ทุจริตจัดซื้อพื้นที่ระวางบรรทุกมิชอบ ว่าไปนะเหตุดูเดี๋ยวชี้มูลตั้งแต่ปี61นะนี่เท่าไหร่อ่ะ68นะครับโอ้โหหนักนะแต่ละคนเนี่ยนะทุจริตกันเหลือเกินเนี่ย นี่เพื่อนกันเลยเนี่ยไม่น่าเลยเพื่อนเอ้ย นะครับเนี่ยคนเราเนี่ยนะต้องนะ ไม่รู้จะพูดยังไงของผมไม่มีเรื่องทุจริตเรื่องโกงมีอย่างเดียวคืออย่างมากโดนฟ้องหมิ่นประมาท นะครับนะ ว่ากันไปนะครับข่าวไหนที่เป็นประโยชน์เนี่ยเรื่องนี้ การบินไทยนี่ผลประโยชน์มันเยอะ นะครับผลประโยชน์มันเยอะคนก็เลยอยากจะทำนู่นทำนี่นะ ฟังอาจารย์เดชาตลอด โสดเข้าวัดฟังธรรมดีที่สุด นะครับ นะครับ ของแพงกินไข่ตั้งหลักประหยัดดีครับประหยัดกันนะครับของแพงรัฐบาลไม่รู้จะทำยังไงครับ หาทางยังไงครับ รัฐบาลต้องดูด้วยนะ ของแพงนี่ยังไม่ได้แก้ปัญหาเลยนะครับ นายกสั่งเอาผิดทางแพ่งผู้รับเหมาพร้อมเอาผิดอาญายึดใบอนุญาตที่ปรึกษาโครงการ นะครับยึดใบอนุญาตที่ปรึกษาโครงการชี้ทุกส่วนต้องร่วมกันรับผิด ลั่นทุกชีวิตมีความสำคัญหลังพระรามสองเกิดเหตุการณ์ซ้ำซาก ด้านสุริยะรับเป็นปัญหาซ้ำซากยันกระทรวงคมนาคมไม่เคยปัดความรับผิดชอบ เผยมาตรการสมุดพกคุมเข้มผู้รับเหมาได้ผล จอหาแนวทางเร่งบังคับใช้ นะครับ อันนี้เป็นรายงานนะครับนายกบอกนะเอาผิดทั้งทางแพ่ง อาญากับผู้รับเหมายึดใบอนุญาตที่ปรึกษาโครงการ นะครับเมื่อวานนี้ผม ได้คุยกับผู้รับเหมาเขาบอกว่ารัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ทำนองว่าแบบนี้ก็ต้อง ประมูลหา consult ใหม่คือทุกวันนี้มันก็มี consult อยู่แล้ว นะครับมันก็มี consult มีอะไรแล้วก็มีเจ้าที่กรมทางหลวงเป็น consult บ้างอะไรบ้าง นะครับแล้วเขาก็อ้างว่ามันไม่เพียงพอก็จะอ้าง consult ใหม่ผู้รับเหมาเขาบอกว่าการประมูล จัดจ้างที่ปรึกษาใหม่เนี่ย มีผลประโยชน์ประมาณ 5% หมื่นล้านเนี่ยก็500 ล้านแล้วค่า consult เนี่ย เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะให้การจ้างที่ปรึกษาโครงการหรือ consult เนี่ยเป็นไปด้วย ความโปร่งใสเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามีการจ้างกันมาเนี่ยโอ้โหอย่างสมมุติว่า500 ล้านนะ 10% ก็50 ล้านแล้วอย่าให้มันมีการทุจริตเพราะว่าการจัดจ้าง consult เนี่ย นะมันละ ประมาณ 5% ของมูลค่าโครงการก่อสร้าง สะพานพระราม2เนี่ยมันมีของการทางพิเศษแล้วก็มีของกระทรวงคมนาคมมูลค่าเป็นหมื่นล้านหมื่นล้านก็ 10% ก็พันล้าน 5% ก็500 ล้าน500 ล้านสมมติมีการจ้าง consult ใหม่เนี่ยใครอยากเป็นที่ปรึกษาเป็น consult เนี่ยสมมุติมีการจ่ายใต้โต๊ะโอ้โห500 ล้าน 10% ก็50 ล้านเห็นนะ 20% ก็100 ล้านแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้จับตาการจ้าง consult ใหม่ว่า จะมีการทุจริตหรือเงินทอนหรือเปล่าเนี่ยผู้รับเหมาเขาบอกผม นะครับเขาบอกผมนะครับให้ระวังนะเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ ผลประโยชน์มันเยอะ นะผลประโยชน์มันเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับนะเรื่องใหญ่มากถ้ามีการจ้าง consult ใหม่เนี่ยหมื่นล้าน 5% นะค่าจ้าง consult ก็คือ500 ล้านถ้ามีการทุจริตในการจ้าง consult เฮ้ย เอ็งอยากจะมาเป็น consult ไหมเดี๋ยวค่าเซ็นให้ จ่ายให้ค่า 10% นะ500 ล้าน 10% ก็100 ล้านนะครับก็สบายเข้ากระเป๋าเงินทอนนะฮะอันนี้ก็เขาบอกดักคอไว้ก่อนนะ ดักคอไว้ก่อนอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับเข้าใจนะฮะ เนี่ยเรื่องแบบนี้เรื่องพระรามสองนี่น่ากลัวมากเลยนะฮะ เราต้องพูดกันทุกวันนะครับปัญหาซ้ำซากฝากท่านนายกด้วยนะครับ นะฝากท่านนายกนะฮะเรื่องปัญหา นะครับเรื่องปัญหา พระรามสองนี่เรื่องใหญ่นะเป็นปัญหาซ้ำซากฝากนายกดูแลด้วย อย่าแค่นั่งแถลงข่าว พูดนั่นพูดนี่ต้องเอาจริงเอาจัง นะสั่งแล้วต้องติดตามด้วยมันทำหรือเปล่า นะทุกวันนี้นายกก็สั่งอย่างเดียวถ่ายรูปสั่งสั่งสั่งต้องไปตามด้วยว่าเฮ้ย ข้อสั่งการของนายกแม่งมีใครทำไหม วันๆก็ประกาศสงครามมิจฉาชีพประกาศสงครามยาเสพติดประกาศสงครามความยากจนประกาศสงครามบุหรี่ไฟฟ้าโอ้โหวันๆผมเห็นแต่หน้านายกถ่ายรูปเต็มฟีดข่าวเลย แต่พอหลังจากนั้นแม่งก็เหมือนเดิม นี่นอกระบบเต็มบ้านเต็มเมืองสั่งลงทะเบียนนี่โอ้โหลงทะเบียนเยอะแยะแต่แก้ปัญหาไม่ได้นายกก็ต้องไปจัดการว่าเฮ้ย มาลงทะเบียนทำหอกทำดาบอะไรแล้วทำอะไรไม่ได้เป็นแสนเป็นล้านลาย นะบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังเต็มบ้านเต็มเมือง มิจฉาชีพแม่ก็ยังเยอะอยู่ยาเสพติดก็ยังแน่น นะครับพระรามสองนี่แม่งก็เกิดอุบัติเหตุมาต้อง 2-3 พันครั้งแล้ว นะครับคนตายไปทั้งหมด143ศพแล้ว ผู้รับเหมาแม่งก็ยังสามารถรับงานกับ การทางพิเศษและกรมทางหลวงได้นะครับนี่ดูข่าวยังเห็นอยู่เนี่ยนะ เนี่ยตอนนี้คนก็ไปเนี่ยนักข่าวไปทำข่าวอยู่หน้าด่านดาวคะนองเนี่ย นะครับเร่งกู้ซากคานสะพานเชื่อมพระราม2ถล่ม นะเมื่อเช้ามีข่าวเขาบอกว่าคนขับรถมาไม่รู้หาอะไรร่วงมาจากบนหลังคาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นมันกลายว่า นะ ใครจะเลี้ยวเข้าพระราม2นี่แม่งเสียวชีวิตมันไม่มีความปลอดภัยเลย เนี่ยข่าวแบบนี้เราต้องเร่งนำเสนอทุกวัน นะครับข่าวที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยต้องนำเสนอเนี่ยนะครับ รัฐบาลเอาจริงเอาจังสั่งการและติดตามประเมินผลด้วย ทุกอย่างที่นายกสั่งเนี่ยไม่ว่ามิจฉาชีพข้าวของแพงนายกสั่งครับข้าวของแพงไปจัดการ7วัน7วันต้องมารายงานมีความคืบหน้าไหม ถ้าเกิดนายกเอาจริงเอาจังไม่ใช่สั่ง เหมือนสั่งขี้มูกหรือสั่งด้วยทำงานด้วยปากด้วยน้ำลายไม่เกิดประโยชน์สั่งเสร็จ7วันเอามารายงาน พอมารายงานปุ๊บนายกต้องแถลงต่อเป็นไงสินค้าราคาแพงลดลงหรือยัง ทำไม่ได้ไล่มันออกไปหาคนอื่นมาทำ นะครับมิจฉาชีพลดลงไหมบานเต บุหรี่ไฟฟ้าแน่น นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือมันต้องเอาจริงเอาจังอ่ะมันไม่ใช่สั่งอย่างเดียว นะครับอันนี้ก็ฝากท่านนายกด้วย นะครับไม่ใช่ถ่ายรูปลงอย่างเดียว ถ่ายรูปไม่ได้อะไร นะครับมันแค่สร้างภาพจบ ฝากท่านนายกด้วยนะครับ อีกไม่กี่วันท่านจะโดนซักฟอกแล้ววันที่24 มีนา นะครับพรรคประชาชนจะซักฟอกแล้ว ทั้งวิโรจน์ทั้งโรมรังสีมันทั้งใครตะใครซึ่งอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาเขาอาจจะเล่นการเมืองไม่ได้แล้วเพราะเป็นหนึ่งใน44 สสที่ลงชื่อแก้ มาตรา112ซึ่งแนวโน้มก็คือ โดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต แนวโน้มนะครับ44สสของพรรคประชาชนเนี่ยแนวโน้มไม่น่ารอด เพราะฉะนั้นพวกวิโรจน์พวกอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้พวกคนดังๆทั้งหลายเนี่ยแม่งก็จะหายออกไปจากการเป็นสสนะครับนะสสไอสสอะไรพวกนี้ผมคิดว่าไม่น่าเหลือนะครับใครที่ลงชื่อไม่น่ารอดยกเว้นสสใหม่ นะครับนะสสใหม่สสที่เพิ่งเป็นสมัยแรกนี่รอดแต่สสสมัยเก่าไม่รอด เท่าที่ผมถามจากพรรคส้มมาเนี่ยก็ไม่รอดนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ไม่น่ารอด นะครับก็ไม่น่ารอดอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่าไม่น่ารอด นะครับเขาก็แสดงผลงานกันเป็นครั้งสุดท้ายรัฐบาลก็ให้เวลาเขาหน่อยนะ30 ชั่วโมงก็ให้เขาไป เถอะ30 ชั่วโมงนะครับเขาน่าจะเป็นการโชว์ฝีมือเป็นครั้งสุดท้าย ผมคิดว่านะโชว์ฝีมือเป็นครั้งสุดท้าย นะครับว่ากันไปนะฮะ นะครับนี่อะไรครับ นะครับ19 นาทีที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นข่าว นะครับจากศาลปกครอง นะครับ สำนักงานศาลปกครองชี้แจงกรณีมีผู้สมัครสอบนำเอกสารเข้าไปในห้องสอบคัดเลือกบุคคลเพื่อแต่งตั้งเป็นตุลาการประจำศาลปกครองชั้นต้นชี้แจงแล้วนะครับ นะเดี๋ยวนี้เขา ศาลเนี่ยเขาเดี๋ยวนี้ทันสมัย นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ เนื่องจากเป็นคดีใหญ่นะครับอ่านให้ฟังเนี่ยอันนี้เป็นข่าวจากศาลปกครองเลย นะครับ ตามที่มีข่าวจากสื่อมวลชนมีผู้สมัครนะครับนะนำเอกสารเข้าไปในห้องสอบนั้น สำนักงานศาลปกครองชี้แจงว่าการสอบคัดเลือก นะเนี่ยจัดให้มีขึ้นที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต นะครับจังหวัดปทุมเมื่อวันที่15 มีนาปรากฏว่ามีผู้สมัครรายหนึ่งลักลอบนำเอกสารเข้าไปในห้องสอบการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนแนวปฏิบัตินะเกี่ยวกับเรื่องการสอบ นะครับตามประกาศของกสป.เรื่องรายชื่อ ผู้เข้ารับการสอบข้อเขียน นะครับนะเอกสารที่ลักลอบนำเข้ามาเป็นการคัดลอกตัวบทกฎหมายต่างๆอ๋อ ลักลอบนำเข้ามาเอกสารที่ลักลอบมาเป็นการคัดลอกตัวบทกฎหมายต่างๆโดยเอกสารดังกล่าวไม่ใช่แนว คำวินิจฉัยของศาลหรือคำตอบที่ใช้ สำหรับตอบข้อสอบแต่อย่างใดอันหนึ่ง การออกข้อสอบในแต่ละวันผู้ทำหน้าที่ ออกข้อสอบ นะครับ ผู้ทำหน้าที่ออกข้อสอบจะดำเนินการออกข้อสอบในวันที่มี การสอบในช่วงเวลาก่อนที่ผู้สมัครจะเข้าสอบ และผู้ออกข้อสอบรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด จะไม่สามารถออกจาก ห้องสอบข้อสอบได้รวมทั้งถูกตัดการสื่อสารในทุกช่องทางจนกว่าผู้สมัครจะเข้าสอบจนครบถ้วนหรือพ้นเวลา นะครับ ข้อสอบจึงไม่สามารถเล็ดลอดออกไปสู่บุคคลภายนอกได้ นะครับ ทั้งนี้ศาลปกครองจะดำเนินการตามหน้าที่ในขั้นตอนกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัดก็คือสรุปแล้วเนี่ย ไอสิ่งที่เขาเอาเข้าไปเนี่ย ไม่ใช่แนวคำพิพากษาของศาล นะครับ นะครับเป็นเพียง ตัวบทกฎหมายต่างๆที่ไม่ใช่แนวคำพิพากษาหรือไม่ใช่ข้อสอบนะครับเขาชี้แจงมาแล้วนะ เข้าใจนะฮะ ก็คือเอาตัวบทกฎหมายอาจจะกลัวท่องไม่ได้อะไรเงี้ย ผมคิดเอาเองนะ อันนี้ก็เป็นรายงานข่าวจากศาลปกครอง นะครับเพื่อทราบนะเอา นะครับมีลูกน้องโทรมาเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับใครมีอะไรก็โทรศัพท์นะ inbox มาแล้วกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ